Last player standing.
เอ็มคัดได้เดี๋ยวกูเลี้ยง เอ็ม เค
Blinding prep. Not ready yet.
เอ็ม เค บุฟเฟ่ด้วยหัวแปดร้อย
คัดได้กูเลี้ยง เอ็ม เค คัดไม่ได้ของกะเพราไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่แดกก็ได้ เอ็ม เค ไอ้เหี้ย
เอาไหมหนึ่งสามเนี่ยเอาไหม
เอเหลือหนึ่ง
เอบอกว่าเอา
ไม่เอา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 
I have the fight.
เอเหลือหนึ่ง
One enemy remaining.
That's three.
วิ่งหนีแล้ว
Thrifty.
มันกลัวเอ็มขนาดนั้นเลยเหรอวะมันน่ากลัวเหรอวะเอ็ม
ก็แทบดิมันห่วงมึงไง
กูสิบสองไปสุดเลยเหรอ
เลยเหรอ
Blinding press. Blind.
ไปไปหน้าช่องคลอด
Griffin. Flash trap destroyed. Thorns activated.
โอ้โห
One enemy remaining.
อยู่กันน้อยจัง
ยิงไววะ
Wingman's gonna plant spike.
Flawless.
อยู่เอกันน้อยจัง
เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมา
Flash placed. Not ready yet. Retrieving flash.
Reloading. Uh. Reloading. Reloading.
Reloading.
อะไร
Healing.
เปิดประตูนะ
Reloading.
เปิดประตูเลย
แต่ทางแฟน
หน้าใกล้หน้าใกล้หน้าใกล้ขอใกล้
โอ้โหแรงจังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเลยดู
ไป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 
ไปวางได้นะโอ้
Thorns down.
ยังไงพี่
สวย
Irrelevant.
Last player standing. One enemy remaining.
หนึ่ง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 โลโลจับจะไปเก็บปืนในทีในที
หูฟังดีจังวะ
ไม่มีทางไม่มีทางมันเดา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 
ไม่เดาไม่เดาไม่เดา
มันเดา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 
เหี้ยนี่เหี้ยแม่เหี้ยเกมเซนเท่ากับศูนย์ confirm ที
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มันไม่เก็บปืนเลยควาย
จะเก็บทำไมเธอรีบ
ไม่เก็บปืนนาทีไม่เก็บปืนนาทีไม่เก็บปืนนาทีไอ้บาสพอแล้ว
โลโลจะจะไปเก็บปืนในทีในที
หูฟังดีจังวะไปบาสเปิดดิโอ้ย
เนี่ยขอฮิวหน่อยพี่ตาพี่
โอ้ตายแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ยมา
Launching thorns.
เข้ามาในควัน
No more thorns.
ในควันตัวนึงเก่งก้อนในทีเก่งก้อนในที
เฮ้ย
Wall set. One enemy remaining.
Launching thorns.
หลังสายล่าง
Thorns are live. Flash plate. My blind is dead. I'll have what I'm owed.
เกมผีไม่ได้คืนนี้หรอ มีเลนตัวเดียวเลนตัวเดียว
แล้วก็ไอ้โก้ไอ้เหี้ย
กูตัดให้เอง
Rip and tear. Thorns are live.
ซ้ายใกล้
เฮ้ยที่ผ่านไม่โดน
Reloading.
เฮ้ยเข้าบีกันเข้าบีกันเข้าบีกัน
ไปเดไปเดไปเด
เย้พี่ลืมกดยิง
Flash placed.
ไปต่อมาไปต่อ
ได้เอตัวหนึ่งได้เอตัวหนึ่งได้แฟนทอมครับ สองตัวเลยหน้าพี่ตาหน้าพีเอ็ม
Placing wall trap.
เฮ้ย
Please. My ultimate's ready.
One enemy remaining.
เหี้ยจะตาย
ผมเมียหนึ่งภาพแบบผมจริงมากอันไหนยิว
ไอ้พวกเก็บมาไอ้พวกเก็บมา
ไม่ได้แฟดไม่ได้แฟดไอ้ทีแฟดอะ
เกโก้เกโก้
จะบุกหน่อย
สี่เฮีย
ไอ้ซูเอซูเอสองตัวสามตัวเลยสองสามตัว
ไม่เหรอ
ไอ้เหี้ยโอเป็นแฟดยังไงเมื่อกี้
ไซเฟอร์เอพมันบอกว่าสู้เอมันสู้เอชิบ้า
วอเตอร์ฟอร์วอเตอร์ฟอร์ตัวนึงวอเตอร์ฟอร์ตัวนึง
เราหลังนะพี่พี่ตา
อุ้ยโอ้วิ่งมา
Launching thorn. Wall set. Bring me the arsenal. Thorns activated.
จัดตรงนี้ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน
No charges. Launching thorns.
สโมกทีดีให้
เฮ้ยหัวแตก
Thorns down.
กลับแล้วเฮีย
Flash placed. Wall tripped.
โอ้โหสามตัวเยี่ยรถแฟน
Get him, wingman.
ทีโก้เลย
คนเนี้ย
กระโดดไป
One enemy remaining.
เฮียทีเดียวเลย
Last player standing.
Blinded. Good hit.
ว้าวกูเนี่ยเสียสละบัส
แล้วก็มาใครบ้างเออว่ะพี่พี่บุ๊กนี่ว่ะ
เอ้ยมาแล้ว
Enemy spotted A. Reloading.
ลงข้างหลัง
ไกล
คนเนียนทีครับ
Last player standing.
ดับตัวเล่นเล่นหนึ่ง
เอ็มคัดได้เดี๋ยวกูเลี้ยง เอ็ม เค
Blinding prep. Not ready yet.
เอ็มเคกูเฟลด้วยหัวแปดร้อย
คัดได้กูเลี้ยง เอ็ม เค คัดไม่ได้ของกะเพราไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่แดกก็ได้ เอ็ม เค ไอ้เหี้ย
เอาไหมหนึ่งสามเนี่ยเอาไหม
เล่นเหลือหนึ่ง
พี่บอกว่าเอา
ไม่เอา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 
มึงได้ยินมันได้ไงวะ
พี่
หมดแล้วหมดเลยเหรอ
Sorry, little guy.
Thirty seconds left.
ดีครับผม
ง่ายอ่ะเตรียมมาดิ
Ten seconds left.
เฮ้ยรุ่น
I have the flight.
เล่นเหลือหนึ่ง
One enemy remaining.
That's three.
แต่วิ่งหนีไปแล้ว
Thrifty.
มันกลัวเอ็มขนาดนั้นเลยเหรอวะมันน่ากลัวเหรอวะเอ็มอะ
ก็แทบดิมันหัวมึงไง
กูสองไปสุดเลยเหรอ
เลยเหรอเฮ้ย
มาเยอะมาเยอะ
อยู่อยู่
โอ้เยอะมาก
อยู่อยู่เหี้ย
ตู้เยอะจัง
Deficient.
เจโก้อยู่สี่
การจะบอลไหนพี่
พี่บอกว่าต้องเปล่า
ยิงแรงจัง
Echo's gone. Reloading.
Up for more? ไก่
ตอนหลังมาได้
โอ้
ไม่มีไม่มีสามสิบห้าวิ
Enemy seen.
ใจเย็นพี่พี่พี่บุ๊กเพื่อนโลหมดเลย
Rush is ready.
มาเด้
โอ้โห
มีวอลนะพี่
คิดว่าคิดว่าหนักคนเดียวไอ้เหี้ย
แปดสิบแปดสิบ
เย็นแม่มากูทำงานมาเดือนนึงเป็นไงอิงน้อง
แปดสิบสองตัวเลย
มุมดิดูมุมเลย
ตาย
กดก่อนกดก่อน
วางเป้า
เซฟเลยเฮ้ย
ที่ตามไปที่ตามไป
มา มามาทีมา
มาซิตี้หมดเลยพี่มาซิตี้หมดเลย
ดูมุมทีเลยใครเช็คอะ
ดูมุมพี่ดิใครเช็คอะ
เฮ้ยออกมาแล้ว
เดินเรือมาเดินเรือมา
One enemy remaining.
ไม่ได้ควันอยู่เลย
วิ่งเข้าไปเป้าสัตว์
เฮ้ยเอาตายสอง
ตายไม่ตายไม่ตายบอลอยู่วะ
Up and away.
ตัวแปดสามที่ตัวสามที่ตัวสามที่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวสโลไปสโลไป
Flash place.
ได้ไง
นี่ไง
Retrieving flash.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Launching thorns. Thorns activated.
One enemy remaining. Flawless.
Amazing. I am honored.
Blinding Blinding.
โอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
Spike down A.
เขาโดนแฟดเลย
Bring me the arsenal.
Last player standing.
You got it.
ของไอ้นักหนาวะ
เลย
แต่ที่ตามไปอยู่นะ
อยู่ข้างหน้าพี่อยู่ข้างหน้าพี่ไปโอ้
One enemy remaining.
ตายหน้าเทียมปัดเพื่อนอยู่ผมเพื่อน
Flash placed. My blind is dead.
Team A.
เฮ้ยเงียบ
สี่ตัวหนึ่งสี่ตัวหนึ่งสี่ตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
เออ ควันเลยควันมันเมนอะ
Pinpoint. My ultimate's ready.
สมองหนีให้
ของหมี
สมองหนีจริงดูดิ
เย้เฮ้ยมีเขียวด้วยวะ
แปดแปด
Retrieving flash.
บัสบัสมีแปดบัส
แปดเลยพี่
หนึ่งสองแปด
เยอะไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
โดนนาทีเพื่อน
เข้ามาปะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ปกติให้ทีเราเลยนะเราควันหมดโดนแล้วโดนโดนโดน
หน้าบี
One enemy remaining.
หมดแล้วเหรอ
โดนสองตัวไม่โดนตัวหนึ่ง
Defenders win.
Rest now. I will keep watch.